วันนี้ฉันจะเล่าให้คุณฟังเกี่ยวกับคดีหนึ่ง ที่จะทำให้คุณตกใจกับความรุนแรงของมัน รวมถึงการสุ่มเลือกเหยื่อที่น่ากลัว ตอนนี้เรามาย้อนเวลากลับไปในปี 2013 ที่บอสตัน เมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดของเครือรัฐแมสซาชูเซตส์ในสหรัฐอเมริกา ที่นี่ไม่เพียงแต่เป็นสวรรค์แห่งเสรีภาพ ที่มีวัฒนธรรมหลายหลาย สถาปัตยกรรมทางประวัติศาสตร์ และมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก แต่ยังเป็นบ้านเกิดของตัวละครหลักในเรื่องนี้ด้วย เอมี่ ลอร์ด หญิงสาวชาวแมสซาชูเซตส์ เกิดและเติบโตที่วิลบราแฮม ชานเมืองสปริงฟิลด์ รัฐแมสซาชูเซตส์ เอมี่เกิดในปี 1988 โดยมีพ่อแม่ชื่อเดนนิสและซินเทีย เธอเติบโตขึ้นมาทางตะวันตกของแมสซาชูเซตส์พร้อมกับน้องสาวอีกสองคน ในช่วงที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมมินนิช็อก เธอเป็นกัปตันทีมเต้นฟอลคอน และหลังจากสำเร็จการศึกษา เธอก็เข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเบลลี่ หลังจากสำเร็จการศึกษาในปี 2011 ด้วยปริญญาตรีสาขาการตลาดและการศึกษาเสรี เอมี่ก็ได้เข้าทำงานที่บริษัทการตลาดดิจิทัล Genuine Interactive ในตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดออนไลน์ ในเวลาว่าง เอมี่มีความหลงใหลในการเต้น และคนรอบข้างต่างก็บอกว่าเธอเป็นคนที่ซื่อสัตย์และเต็มไปด้วยพลัง เพียงแค่ดูรูปถ่ายของเอมี่ก็สามารถสัมผัสได้ถึงคุณสมบัติเหล่านี้ของเธอ ในวัย 24 ปี ชีวิตของหญิงสาวคนนี้อาจกล่าวได้ว่าค่อนข้างสมบูรณ์แบบเมื่อมีเพื่อนและแฟนหนุ่มอยู่เคียงข้าง แต่แล้วในเช้าวันหนึ่งของปี 2013 เรื่องราวร้ายๆ ก็พัดเข้ามาในชีวิตของเธอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่ 23 กรกฎาคม เพื่อนร่วมงานของเอมี่ที่ Genuine Interactive ตื่นขึ้นมาและไปทำงานตามปกติ จนกระทั่งครึ่งวันเช้า พวกเขาก็ยังไม่เห็นเอมี่ ไม่มีการโทรหรือข้อความใด ๆ จากเอมี่เพื่อแจ้งว่าจะมาสายหรือลาหยุดงาน ทุกคนเริ่มเป็นกังวล โทรหาเอมี่หลายครั้ง แต่ก็ไม่เคยได้รับการตอบกลับจากหญิงสาวเลย ดังนั้นพวกเขาจึงเปลี่ยนไปโทรหาพ่อแม่ของเธอ เดนนิสและซินเทีย เพื่อถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ แต่ทั้งสองคนก็ไม่รู้เช่นกัน นั่นหมายความว่าเอมี่ไม่ได้ลาหยุดงานเพราะครอบครัวที่วิลบราแฮมมีเรื่องด่วนหรือเรื่องอะไรทำนองนั้น ไม่มีใครรู้ว่าหญิงสาวอยู่ที่ไหน ผู้จัดการของเอมี่จึงโทรหา 911 เพื่อแจ้งสถานการณ์ คนรู้จักทุกคนต่างเป็นห่วงอย่างมาก และแล้วประกาศการหายตัวไปของเอมี่ก็ถูกเผยแพร่ออกไป เจ้าหน้าที่ได้ไปที่บ้านของเธอ และพ่อแม่ของเธอก็รีบเดินทางจากวิลบราแฮมมายังบอสตันเพราะเหตุการณ์นี้ ตำรวจได้ตรวจค้นทั่วอพาร์ตเมนต์ของเอมี่ แต่ไม่พบสิ่งใดน่าสงสัย ไม่มีร่องรอยของการทะเลาะวิวาทหรือความรุนแรง และไม่มีอะไรผิดปกติในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ อย่างไรก็ตาม พวกเขาเห็นคอนแทคเลนส์ของเอมี่ตกอยู่บนพื้น รวมถึงรอยแตกบางส่วนบนผนัง ราวกับว่ามีใครบางคนหรือบางสิ่งมากระทบ ต่อมาตำรวจได้รับข้อมูลเกี่ยวกับรถจี๊ปเชอโรกีที่เกี่ยวข้องกับเอมี่ และนั่นคือสัญญาณแรกในการค้นหา เพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านั้น เวลาประมาณ8โมง45 นาทีในเช้าวันเดียวกัน คือวันที่ 23 กรกฎาคม ที่เซาท์บอสตัน มีคนพบรถจี๊ปเชอโรคีคันหนึ่งกำลังถูกไฟไหม้ การสืบสวนได้เริ่มขึ้นเพื่อค้นหาเจ้าของรถ และแล้วพวกเขาก็ตระหนักว่ารถคันนี้เป็นรุ่นเดียวกัน และมีป้ายทะเบียนเดียวกันกับรถของเอมี่ มีคนราดน้ำมันบนรถของเธอแล้วจุดไฟเผา แต่สิ่งที่แปลกคือข้างในไม่มีเอมี่อยู่ สถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ ทำให้คนที่เหลือยิ่งกังวล และตำรวจได้เริ่มตรวจสอบบัญชีธนาคารของเอมี่ กรณีหนึ่งที่เป็นไปได้คือ เอมี่ตัดสินใจทำบางอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด เช่น เริ่มต้นชีวิตใหม่ทั้งหมด แม้ว่าชีวิตปัจจุบันของเธอจะดีอยู่แล้วก็ตาม เมื่อตรวจสอบธุรกรรมล่าสุดของเอมี่ ตำรวจพบว่าเธอถอนเงินหลายครั้งในเช้าวันนั้น รวมเป็นเงินทั้งหมดประมาณ 33,600 บาท สิ่งที่แปลกคือ เอมี่ถอนเงินตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าถึง 6 โมง 47 นาที จากตู้ ATM 5 แห่งที่แตกต่างกัน เริ่มต้นที่เซาท์บอสตันและไปสิ้นสุดที่ดอร์เชสเตอร์ ธุรกรรมสุดท้ายของเอมี่อยู่ที่ดอร์เชสเตอร์ แต่หลังจากนั้นเธอก็ขับรถกลับมาที่บอสตัน หรือรถคันนั้นถูกใครบางคนขับกลับมาที่นั่น ตู้ ATM มักจะมีกล้องขนาดเล็กติดอยู่ ดังนั้นตำรวจจึงขอดูภาพจากกล้อง เพราะพวกเขาสงสัยว่าเอมี่ไม่ใช่คนที่ทำธุรกรรมนั้น การสืบสวนและค้นหาได้เริ่มเข้าสู่บทใหม่ ประมาณ 4 โมงเย็นของวันเดียวกัน นักปั่นจักรยานคนหนึ่งในเขตอนุรักษ์สโตนี่บรูคที่ไฮพาร์คพบร่างคนในป่า สถานที่แห่งนี้อยู่ค่อนข้างไกลจากที่ที่เอมี่อาศัยอยู่ และที่ที่พบรถของเธอ ในป่า ร่างของหญิงสาวคนหนึ่งอยู่ในสภาพไม่มีเสื้อผ้า มีบาดแผลหลายแห่งนอนอยู่ตรงนั้น เมื่อเปรียบเทียบใบหน้าของผู้เคราะห์ร้ายกับรูปถ่ายที่พวกเขาได้รับว่าเป็นของเอมี่ พวกเขาก็ระบุตัวตนของร่างนั้นได้อย่างรวดเร็วว่าเป็นหญิงสาวคนนั้น แพทย์นิติเวชระบุว่า เอมี่ถูกถอดเสื้อผ้า ถูกทำร้ายร่างกาย มีบาดแผลจากของมีคมมากกว่า 40 แห่ง และถูกทำร้ายบริเวณลำคอ จากนั้นร่างของหญิงสาวก็ถูกทิ้งไว้บนเส้นทางเปลี่ยวในสวนสาธารณะเล็กๆ แห่งนี้ แล้วใครกันที่ก่อเรื่องเลวร้ายนี้กับเอมี่ แล้วเกิดอะไรขึ้นจริงๆ เอมี่เป็นคนใจดี น่ารัก และนำพลังบวกมาสู่คนรอบข้างเสมอ แค่ฟังก็รู้สึกได้ว่า หญิงสาวคนนี้เป็นคนที่ยอดเยี่ยมมาก แล้วใครกันที่กล้าทำแบบนั้นกับเธอได้ ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตู้ ATM แสดงให้เห็นว่าคนที่ใช้ตู้ ATM ถอนเงิน คือเอมี่ ในตอนแรกยังไม่มีอะไรน่าสงสัย เอมี่แค่เดินเข้าไปถอนเงินแล้วก็จากไป อย่างไรก็ตาม เมื่อกลับมาที่รถ เอมี่กลับไปนั่งที่เบาะผู้โดยสาร นี่แสดงให้เห็นว่าในรถมีคนอื่นอยู่ และคนนั้นกำลังนั่งอยู่ที่เบาะคนขับ เมื่อได้ภาพที่ชัดเจนขึ้น ตำรวจเห็นว่าเอมี่ดูเหมือนจะถูกทำร้าย ใบหน้าด้านซ้ายของเธอบวมและมีรอยฟกช้ำหลายแห่ง เอมี่ได้รับบาดเจ็บ และเห็นได้ชัดว่าหญิงสาวคนนี้ถูกลักพาตัว แต่ถ้าถูกลักพาตัวจริง ๆ ทำไมเอมี่ไม่วิ่งหนีไป เมื่อมีโอกาสออกจากรถและถอนเงินที่ตู้ ATM ต่างๆ การลักพาตัวครั้งนั้นเป็นปริศนาไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้ต้องสงสัยคนนี้ทำอะไรกับเอมี่ และเขาพกอาวุธอะไรมาด้วยหรือไม่ เช่น ปืน สิ่งเดียวที่ตำรวจรู้คือเป็นชายสวมหมวกแก๊ปและสวมหน้ากาก อาจเป็นไปได้ว่าเขาดึงเสื้อยืดขึ้นมาปิดปาก แต่โดยรวมแล้วเขาพยายามปกปิดใบหน้า แล้วใครกันแน่ที่เป็นคนลักพาตัวเอมี่ บังคับให้เธอถอนเงินประมาณ 33,600 บาทจากตู้ ATM หลายแห่ง จากนั้นก็ลงมือแล้วจุดไฟเผารถของเธอ ต่อมาตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดจากฝั่งตรงข้ามบ้านของเอมี่ ภาพแสดงให้เห็นว่าเวลา5โมง37 นาที ตอนที่เอมี่กำลังจะออกจากอพาร์ตเมนต์เพื่อไปยิมก่อนไปทำงาน มีชายอีกคนยืนอยู่บนถนน เขาเดินผ่านอพาร์ตเมนต์ของเอมี่แล้วก็หยุดกระทันหันเมื่อเธอเปิดประตูออกมา เขาผลักเธออย่างแรงกลับเข้าไปในบ้านแล้วปิดประตู หลังจากนั้นเอมี่อาจถูกทำร้าย ถูกกระทำอย่างรุนแรงเป็นเวลาประมาณ 15 นาที เพราะหลังจาก 15 นาที ทั้งสองคนก็ปรากฏตัวอีกครั้ง และเดินไปที่รถของเธอ ดังนั้นเรื่องนี้ดูเหมือนจะไม่ได้มีการวางแผนไว้ล่วงหน้า เป็นเพียงแค่ชายคนหนึ่งที่เดินผ่านบ้านของหญิงสาว แล้วเกิดความคิดชั่ววูบ บังคับเธอให้กลับเข้าไปในตึก แล้วก็ลงมือก่อเหตุการณ์เลวร้ายต่างๆ นานา ดูเหมือนว่าเอมี่จะไม่ใช่คนเดียวที่ถูกทำร้าย ในขณะที่ตำรวจกำลังติดตามรถของเอมี่ พยายามสืบสวนหาข้อมูลเพิ่มเติม ก็มีโทรศัพท์แจ้งเหตุเข้ามาอีก ในวันเดียวกันนั้น มีผู้หญิงอีกคนถูกทำร้ายใกล้ๆกับที่ที่เอมี่อาศัยอยู่ โดยเฉพาะประมาณเที่ยงคืนของวันเดียวกัน ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อคาเลจา วาเลนตินกำลังเดินกลับบ้านหลังจากเลิกงาน ตอนที่กำลังกดรหัสเพื่อเข้าบ้าน เธอรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังเธอ คนแปลกหน้าคนนี้ผลักคาเลจาเข้าไปในอพาร์ตเมนต์อย่างแรงทำให้ศีรษะของเธอกระแทกพื้น ชายคนนั้นเข้ามาเริ่มทำร้ายหญิงสาวที่กำลังดิ้นรนอยู่บนพื้น คาเลจาได้รับบาดแผลจากของมีคม5แห่ง เธอร้องโหยหวนและอ้อนวอนให้เขาหยุด แม้กระทั่งยอมให้เขาเอาของของเธอไปทั้งหมด ขอเพียงแค่ให้เขาปล่อยเธอไป คาเลจาพยายามต่อสู้ขัดขืนตลอดเวลา เธอพยายามถีบชายคนนั้นออกไปทำให้เขากระเด็นล้มลง แล้วเขาก็จากไป เพื่อนร่วมห้องได้ยินเสียงดังและวิ่งลงบันไดมา แล้วก็เห็นคาเลจาในสภาพที่มีบาดแผลหลายแห่ง จึงตกใจและโทรแจ้ง 911 คาเลจาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล เธอให้การในเวลาต่อมาบรรยายลักษณะของคนที่ทำร้ายเธอว่าเป็นชายชาวละตินอเมริกา สวมเสื้อสีเข้ม และสวมหมวกเรดซ็อกซ์ นอกบ้านของคาเลจา มีร่องรอยเลือดอยู่ ดูเหมือนว่าชายคนนี้จะทำร้ายตัวเองที่มือ ภาพจากกล้องวงจรปิดในเวลาต่อมา แสดงให้เห็นชายคนหนึ่งเดินออกจากบ้านของคาเลจา โดยมีเสื้อยืดพันรอบมือซ้าย อาจเป็นไปได้ว่าเขาถนัดขวา เขาทำร้ายคาเลจา และแทงโดนมือซ้ายของตัวเองในระหว่างที่ก่อเหตุ ในช่วงเวลาที่คาเลจารับการรักษาที่โรงพยาบาล ที่นั่นเองเพื่อนร่วมห้องของเธอได้เห็นชายคนหนึ่งที่ตรงกับคำให้การของคาเลจาเกี่ยวกับคนที่ทำร้ายเธอ เขามาที่นั่นเพื่อรักษาบาดแผลที่มือ พวกเขาแจ้งตำรวจและชายคนนี้ก็ถูกระบุตัวตนได้อย่างรวดเร็วว่าตรงกับภาพจากกล้องวงจรปิด ชื่อของเขาคือเอ็ดวิน อเลมานี เขาจึงถูกจับกุมทันที เมื่อถูกถามเกี่ยวกับบาดแผลที่มือเอ็ดวินบอกว่า เขามีเรื่องทะเลาะวิวาทกับชายคนหนึ่งที่ปั๊มน้ำมัน แล้วก็ได้รับบาดเจ็บตอนไหนไม่รู้ หลังจากนั้นเอ็ดวินก็ถูกตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายคาเลจา วาเลนติน ตำรวจสังเกตเห็นว่าเหตุการณ์ทำร้ายคาเลจานั้น คล้ายคลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเอมี่มาก และทั้งหมดเกิดขึ้นในวันเดียวกัน เป็นไปได้หรือไม่ว่า นี่คือคนคนเดียวกันที่ก่อเหตุกับเอมี่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ ตำรวจพบเลือดบนรองเท้าของเอ็ดวิน และหลังจากการตรวจสอบ พวกเขายืนยันว่าเป็นเลือดของเอมี่ พวกเขายังได้พบพยานในเหตุการณ์ด้วย หลังจากลงมือกับเธอในป่า เอ็ดวินได้ขับรถของเอมี่ไป และราดน้ำมันบนรถเพื่อจุดไฟเผารถคันนั้น ภาพนั้นมัวเกินกว่าจะจำเอ็ดวินได้ แต่เห็นได้ว่าเขาได้พบกับใครบางคน ตำรวจได้พบพยานคนนั้น และยืนยันว่าคนที่เผารถก็คือเอ็ดวิน ในเช้าวันเดียวกันนั้น ผู้หญิงอีกคนชื่ออเล็กซานดราครูซกำลังเดินไปทำงานบนถนนเซาท์บอสตันตามปกติ ทันใดนั้นเอ็ดวินก็ปรากฏตัวขึ้น และจู่ๆก็ชกเข้าที่ใบหน้าของเธอทำให้เธอหมดสติไปชั่วขณะ เอ็ดวินลากเธอเข้าไปในลานจอดรถแล้วก็บีบคอเธอ เขาขู่ว่าถ้าเธอยังร้องอีก ฉันจะทำให้เธอสิ้นใจ ฟังดูเหมือนว่าเขาจะทำอย่างนั้นจริงๆ อเล็กซานดราพยายามดิ้นรน และในที่สุดก็โชคดีหนีรอดมาได้ เธอวิ่งหนีไปอีกฝั่งของถนน ส่วนเอ็ดวินก็ตะโกนว่าเขาทำร้ายผิดคนและกำลังตามหาคนอื่นอยู่ อเล็กซานดราวิ่งไปที่ทำงานและแจ้งตำรวจ หลังจากนั้นเอ็ดวินก็ถูกจับกุม และนั่นคือวิธีที่เขาทำร้ายผู้หญิงถึง 3 คนในบอสตันภายในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมง แล้วเอ็ดวิน อาเลมานีคือใครกัน เขาเกิดในปี 1984 และมีประวัติเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพจิต มีอาการประสาทหลอน ซึมเศร้า ความผิดปกติทางจิต และเคยเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลหลายครั้ง เมื่อตอนที่เขายังเด็ก เอ็ดวินอยู่ในสถานพินิจจนกระทั่งอายุครบ 18 ปี จากนั้นเขาก็หยุดใช้ยาและย้ายจากโรงพยาบาลจิตเวชไปยังเรือนจำ และเข้าเข้าออกออกจากเรือนจำตลอดชีวิตที่เหลือของเขา ในเวลาเพียง 10 ปี เอ็ดวินถูกจับกุมถึง 14 ครั้ง ในข้อหาบุกรุก ทำร้ายร่างกาย ข่มขู่ว่าจะทำให้ผู้อื่นสิ้นใจ ลักทรัพย์ และข้อหาอื่น ๆ อีกมากมาย แต่ในช่วงเวลานั้น เอ็ดวินก็มีแฟนสาว และมีลูกสาวหนึ่งคนด้วย และตามคำบอกเล่าของครอบครัว เขาเป็นลูกชายที่เปี่ยมไปด้วยความรัก เอ็ดวินไม่มีเหตุผลหรือแผนการที่ชัดเจนใด ๆ เวลาที่เขาก่อเหตุ เขาก็แค่ทำไปตามอารมณ์ชั่ววูบเท่านั้น เอ็ดวินทำร้ายอเล็กซานดราแล้วก็ไปทำร้ายเอมี่ต่อ ด้วยเงินที่ได้มาจากเอมี่ เขาเอาไปจ่ายบิลต่างๆ แล้วก็ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ ลอตเตอรี่ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และอาหารจีน จากนั้นก็ดื่มจนเมามายตลอดทั้งวัน หลังจากนั้นเขาก็ทะเลาะกับแฟนสาว ซึ่งอาจเป็นเพราะความมึนเมา เอ็ดวินจากไปด้วยความโกรธ แล้วก็ได้พบกับคาเลจา วาเลนติน และทำร้ายเธอ เอ็ดวินยืนยันว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์จากข้อกล่าวหา 20 กระทงที่เขาต้องเผชิญ และข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงที่สุด คือเหตุการณ์ที่ทำให้เอมี่เสียชีวิต เหตุการณ์ครั้งนี้รุนแรงมาก แต่มันไม่ใช่จุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุดของเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายที่ต่อเนื่องกัน ในระหว่างการพิจารณาคดี ขณะที่เพื่อนและครอบครัวของเอมี่ร้องไห้ อัยการได้แจ้งต่อผู้พิพากษาเกี่ยวกับรูปแบบความรุนแรงแบบใหม่ที่น่ากังวลอย่างยิ่ง ซึ่งมีผู้เสียหายเป็นหญิงสาวถึง 4 คน การทำร้ายเหล่านี้เป็นการจู่โจมที่รวดเร็ว ทำให้ผู้เสียหายตกอยู่ในภาวะตื่นตระหนกจากความรุนแรงในทันที เอ็ดวิน อเลมานี ถูกตั้งข้อหาทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตโดยเจตนา ชิงทรัพย์โดยมีอาวุธ ทำร้ายร่างกาย ข่มขู่ ทุบตี ก่อเหตุร้ายแรง ล่วงละเมิดทางเพศ และข้อหาอื่น ๆ อีกหลายกระทง ในระหว่างรับโทษ เอ็ดวินพยายามจบชีวิตตัวเองแต่ไม่สำเร็จ ในปี 2015 เอ็ดวินถูกนำตัวขึ้นศาลเพื่อพิจารณาคดีในข้อหาของเขา การพิจารณาคดีใช้เวลา 3 สัปดาห์ คำแก้ต่างของเอ็ดวินที่ว่าเขามีอาการป่วยทางจิตอย่างรุนแรง และไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมของตัวเองได้นั้น เป็นเรื่องที่ไร้สาระอย่างยิ่ง เพราะหลังจากที่เขาอายุครบ 18 ปี เขาก็ไม่ได้รับการดูแลอีกต่อไป ดังนั้นในเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียหายถึง 3 ราย ได้แก่ อเล็กซานดรา ครูซ อายุ 22 ปี ถูกทำร้ายอย่างรุนแรงบนถนนโอโคโลนีในเซาท์บอสตัน คาเลจา วาเลนติน อายุ 21 ปี ถูกทำร้ายที่บ้านเลขที่ 57 ถนนเกตในเซาท์บอสตัน และเอมี่ เอลิซาเบธ ลอร์ด ที่จากไปในวัย 24 ปีตลอดกาล หลังจากนั้นเอ็ดวินถูกตัดสินให้รับโทษตลอดชีวิต โดยไม่มีความเป็นไปได้ที่จะได้รับอภัยโทษ คดีที่โหดร้ายนี้จึงสิ้นสุดลง แต่ผลกระทบของมันยังคงอยู่ เป็นเรื่องน่ากลัวที่คิดว่าจำนวนผู้ที่จากไปอาจสูงถึง 3 คน แต่เพียงแค่เอมี่คนเดียวก็สร้างความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสแล้ว เมื่อลองนึกภาพตัวเองอยู่ในสถานการณ์ของเอมี่ มันน่ากลัวมากที่ถูกบังคับให้ขึ้นรถ และต้องทำตามที่ผู้ก่อเหตุต้องการ ทำไมเธอไม่วิ่งหนีไป ท้ายที่สุดแล้ว เราและทุกคนไม่ใช่เอมี่ ดังนั้นเราจึงไม่มีทางเข้าใจสถานการณ์นั้นได้เลย ผู้เสียหายจะสามารถทำอะไรที่แตกต่างออกไปได้หรือไม่ บางทีเอ็ดวินอาจจะขู่ว่า ฉันรู้ว่าเธออยู่ที่ไหน ดังนั้นถ้าเธอหนีไป ฉันจะตามไปหาเธอ หรืออาจเป็นไปได้ว่า เอมี่แค่ตกใจกับพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุ จนไม่สามารถทำอะไรอย่างอื่นได้ แล้วคุณล่ะ คุณคิดอย่างไรกับคดีนี้ คุณมีอะไรอยากจะแบ่งปันไหม แสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลยนะ ขอบคุณที่รับชมจนจบวิดีโอ สวัสดีแล้วพบกันใหม่